วาเลนไทน์ หกสิบหก เส้นทางรักนี้ใช่มั้ยน้า อาจเป็นไปได้ที่คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความเศร้า ความทุกข์ จากชีวิตความสัมพันธ์ของคุณ คุณได้แต่คิดวนเวียนและหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวที่คุณไม่สามารถจัดการแก้ไข หรือทำสิ่งใดๆได้ คุณกำลังมองพิจารณาหาความจริงที่เกิดขึ้น มองหาสิ่งดีๆ ที่อยู่ในเรื่องราวเหล่านั้น คุณกำลังดูว่าบทเรียนและประสบการณ์ที่คุณได้รับมานี้ มีสิ่งใดบ้างที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เพื่อที่จะเดินต่อไปในอนาคตของคุณ คุณเยียวยาหัวใจและบาดแผลตัวเอง รักและเห็นคุณค่าตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่เอาความสุขในชีวิตไปผูกมัดไว้กับผู้อื่น คุณจะเป็นผู้ดูแลและรับผิดชอบความสุขของตัวคุณเองนับแต่นี้ไป เช่นเดียวกับการหายใจ การเคี้ยวข้าวทานอาหาร เราต้องหายใจด้วยตัวเราเอง เราต้องเคี้ยวข้าวทานอาหารด้วยตัวเราเอง สิ่งเหล่านี้คือหน้าที่ของเรา ชีวิตของคุณจะมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม และมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จ ครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ในชีวิต รอคุณอยู่ในเบื้องหน้า เมื่อคุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองและรักตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณจะพบว่าจักรวาลโชคชะตาจะนำพาหลายสิ่งหลายอย่างมาสู่ชีวิตคุณ จักรวาลโชคชะตาจะนำพาคนที่รักและเห็นคุณค่าในความเป็นตัวคุณ เพื่อมาเป็นของขวัญให้กับชีวิตของคุณ คุณจะได้พบคนที่ใช่ และเขาจะเป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ โอกาสที่ดีกำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณ เส้นทางใหม่ๆทั้งทางด้านการเงินและชีวิตความสัมพันธ์ เส้นทางที่แตกต่างจะนำพาชีวิตคุณให้เปลี่ยนแปลงจากเดิม จากหน้ามือเป็นหลังมือ คุณกำลังจะได้พบกับคนรัก ที่จะเข้ามามีความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณเป็นอย่างมาก คุณกับเขาจะเข้ากันได้ดีมาก คุณสองคนจะต่างเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี มีความมั่นใจในตัวเองมาก เขาเป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถเก่งรอบด้าน เป็นคนที่เก่งมากๆ เขาประสบความสำเร็จในทุกกิจการที่เขาดำเนินการ คุณจะได้บอกลาเส้นทางชีวิตเส้นเก่าของคุณ คุณจะได้ละทิ้งอดีต ละทิ้งความเศร้าความทุกข์ทั้งปวง เขาคนนี้จะพาคุณเดินไปบนเส้นทางร่วมกันกับเขา เส้นทางที่ใช่สำหรับคุณทั้งสองคน คุณจะได้พบกับความเหลือเชื่อแสนมหัศจรรย์อย่างมากมาย เมื่อก้าวต่อไปในอนาคต